สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงช็อปธุรกิจในวันนี้นะคะส้มก็อยู่ที่นี่เลยศูนย์การค้า แฮปปี้แลนด์ เซ็นเตอร์ ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์การค้านะคะที่รวมทั้งแฟชั่น แล้วก็ ไอทีหลากหลายสไตล์นะคะ แล้ววันนี้นะคะส้มก็มีแนวเสื้อผ้าแนวรับหน้าร้อนซัมเมอร์แบบนี้มาฝากค่ะ เป็นแนวทีเชิ้ตนั่นเองค่ะ และร้านแรกที่เราจะไปดูกันนะคะ คือร้านพี่เฟิร์สค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าเขาเนี่ยนะคะแบบ colorful รับหน้าร้อนมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Ships to new land, fight the horn, sing and cry. Valhalla, I am coming.
อ้าวสวัสดีค่ะอันนี้พี่เป็นเจ้าของร้านร้านนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
สวัสดีครับ ใช่ครับร้านเฟิร์สครับผม
เจอแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ เจ้าของร้านนี้นี่เองนะคะที่ส้มบอกคุณผู้ชมไว้นะคะว่าจะพามาดูร้านค้าติดดาวก่อนอื่นเลยต้องคุยกับพี่ก่อนพี่ชื่อพี่อะไรคะ
เอ่อ ชื่อเฟิร์สครับ
อ๋อที่มาชื่อร้านด้วยใช่ไหมคะอ๋อชื่อร้านร้านเฟิร์สด้วยนะคะก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่า
ใช่ครับผมเป็นที่มาของชื่อร้านด้วย อือฮึ
ร้านของของคุณพี่เฟิร์สเนี่ยคุณผู้ชมเขาได้รับการติดดาวจากที่นี่ด้วยและต้องถามนิดนึงว่าร้านพี่นี่นะคะเสื้อผ้าแนวไหนเอ่ย
อืมครับผม ก็เป็นเสื้อพื้นนะครับ ใส่สบาย ๆ นะครับ ใส่ได้กับทุกกลุ่มนะครับผม
อืม
อือฮึ
ก็เรียกได้ว่าสีสัน colorful ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ก็มีเกือบทุกเฉดสีครับ
แบบนี้ อืมค่ะเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยแล้วร้านของพี่เนี่ยติดดาวด้วยไม่ทราบว่าร้านเราเนี่ยทำไมทำยังไงถึงจะได้การติดดาวจากที่นี่คะ
อืม ครับผม ก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ เอ่อ ยอดขาย แล้วก็ เอ่อลูกค้าประจำเจ๊ด้วยครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเราก็
อ๋อ
ขายปลีกขายส่งด้วยครับผม
อ๋อขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งด้วยไม่ทราบว่าราคานี่เป็นยังไงคะพี่แพงไหมคะตัวหนึ่ง
ใช่ครับ ราคา ราคาส่งก็อยู่ที่ แปดสิบ บาทครับ
อืม
เอ่อ ครับผม แล้วก็ราคาปลีกก็จะ
ค่ะ
S S ร้อยหนึ่ง M ร้อยยี่สิบ
อื
L ร้อยสี่สิบ
ม
ก็ไปตามไซซ์ครับ
อ๋อก็เรียกได้ว่าราคาเนี่ยนะคะเหมาะแล้วก็สะดวกสำหรับผู้ช็อปมากเลยนะคะก็คือไม่แพงมากนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับผมพวกนี้เป็นผ้าอย่างดีครับผม
ทีนี้เนี่ย
ใส่สบายครับ
อืมใช่ผ้าอย่างดีด้วยจุดเด่นของเราเลยหรือเปล่าคะพี่จุดเด่นของร้านเราที่ต่างจากร้านอื่นเลย
ใช่ครับผมก็คือ ใช่ครับ ก็คือเสื้อ เอ่อ ที่ ที่ทำขึ้นมานี้จะเป็น เอ่อของแบรนด์ของเราเองครับผม
ค่ะ อืมเป็นแบรนด์ของพี่เองด้วยโอ้
ใช่ครับตัดเย็บเองด้วยครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเจ๋งไปเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมสำหรับร้านค้าติดดาวของที่นี่ค่ะที่นี่เนี่ยนะคะอยากจะถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเอออยากจะมาช็อปที่นี่เนี่ยพี่มีอะไรจะแนะนำช่วงนี้ไหมสีสันอะไรอย่างงี้หน้าร้อน
อืมครับผม ก็หน้าร้อน Summer นี้ก็สีสันโทนสดใสครับผม
อืมสีสันโทนสดใสอย่างที่เห็นนะคะและทีนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเอ่อช่องทางในการขายที่พี่บอกไปมีทั้งปลีกแล้วก็ส่ง
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ
ลูกค้าของเราที่มาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบไหนมากกว่ากัน
เอ่อ ลูกค้าที่มาซื้อส่วนมากก็จะเป็น เอ่อ ลูกค้าที่ หนึ่ง รู้จักเรามาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเราขายมาที่นี่ก็
อืม
สี่ ปีแล้วครับผมส่วนหนึ่ง แล้วก็มีที่ประตูน้ำที่บางพลี
อืม ค่ะ
ที่หน้ารามครับ ที่เราขายส่งออกไปหลาย ๆที่ครับ
อ๋อ
ต่างจังหวัดก็มีบ้าง
ค่ะ
ครับผม
และทีนี้เราถามนิดนึงพี่เฟิร์สเนี่ยมาขายของที่นี่เนี่ยนะคะที่นี่เนี่ยเขามีการดูแลแล้วก็บริการเรายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อ๋อ ก็พนักงานที่นี่ก็โอเคครับผม ดูแลแล้วก็ เทกแคร์ อย่างดีครับผม ก็เอ่อ
อืม
มีการแนะนำต่าง ๆ ครับ ก็เหมือนกับ
ค่ะ
เอ่อ ที่ติดต่อมา ทีนี้เราก็เต็มใจที่จะ
อืมก็เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาอำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายด้วยอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยได้ข่าวว่าพี่เฟิร์สเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมรายการของเราด้วย
ครับผม ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดถึงเดือนพฤษภานะครับ
ว้า วลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
ชอบใช่ไหมล่ะลดลดแบบนี้นะคะถ้าชอบเนี่ยนะคะอย่าลืมนะคะก็มาอุดหนุนร้านพี่เฟิร์สกันด้วยละกันสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็ขอบคุณพี่เฟิร์สมากเลยนะคะ
ครับ ได้ครับผม ครับ ครับ
ก็เรียกได้ว่านะคะมาดูเสื้อผ้าที่สีสัน colorful กันแบบนี้ต้อนรับซัมเมอร์นะคะคุณผู้ชม แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีอีกหลายๆร้านที่จะพาไปช็อปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Riding down the highway, going to a show, stopping on the byways, playing rock and roll, getting rocked, getting stoned, getting beat up, broken bone, getting had, getting took. I tell you people, it's harder than it looks, 'cause it's a long way to the top if you wanna rock and roll. Yes, it's a long way to the top if you wanna rock and roll. No. Woo! You think it's easy playing one night stand? Well,